สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ตามหา ยี่สิบเจ็ด คน นั่งรถทัวร์คันเดียวกัน สาวติดโอมิครอน สาวติดโอมิครอนนั่งรถทัวร์ยังตามไม่ได้อีก ยี่สิบเจ็ด คน เมื่อวันที่ เจ็ด มกราคม หกห้า ที่ผ่านมา สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสงขลารายงานพบผู้ติดโควิด สิบเก้า สายพันธุ์โอมิครอน หนึ่ง ราย หญิงอายุ ยี่สิบ ปี ที่ตำบลวัดจันทร์ อำเภอสทิงพระ มีอาชีพพนักงานเสิร์ฟอาหารให้กับนักท่องเที่ยวต่างชาติ ในคาเฟ่แห่งหนึ่งจังหวัดภูเก็ต ไทม์ไลน์เดินทางโดย รถโดยสาร บขส.ภูเก็ตสงขลา เมื่อวันที่ สามสิบ ธันวาคม หกสี่ ลงรถที่ตำบลวัดจันทร์ มีพ่อไปรับเข้าบ้านนอนพักที่บ้านกับพ่อแม่และลูก วันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมเดินทางโดยรถสองแถวไปตลาดบ้านเล อำเภอสิงหนคร เพื่อนมารับเพื่อเดินทางไปศูนย์การค้าเซ็นทรัลหาดใหญ่ มีเพื่อนร่วมเดินทาง สี่ คน เดินซื้อสินค้าและรับประทานอาหาร เดินทางไปงานเลี้ยงฉลองปีใหม่ที่บ้าน เพื่อน สิบ คน ตำบลคอหงส์ อำเภอหาดใหญ่ วันที่ หนึ่ง มกราคม หกห้า เดินทางด้วยรถส่วนตัวกับเพื่อน สี่ คน เดินทางกลับตำบลวัดจันทร์ ตอนเย็นไปร้าน ตำบลวัดจันทร์ ก่อนกลับจังหวัดภูเก็ต วันที่ สอง มกราคมตรวจหาเชื้อด้วย เอ ที เค ที่โรงพยาบาลชุมชนวัดจันทร์ พบผลเป็นบวก เข้ารับการตรวจแบบ อาร์ ที พี ซี อาร์ ที่โรงพยาบาลสทิงพระ ผลยืนยันติดโควิด สิบเก้า เข้ารักษาตัวในห้องแยก โรงพยาบาลสทิงพระ และส่งหาโควิด สิบเก้า ยืนยันศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์ที่ สิบสอง จังหวัดสงขลา ทราบผลการตรวจยืนยันสายพันธุ์โอมิครอน เมื่อวันที่ ห้า มกราคม สำหรับผู้กลุ่มเสี่ยงสูง คือ พ่อแม่ลูกและเพื่อนเจ้าของร้าน และสามีเจ้าของร้าน รวม หก คน ผลตรวจหาโควิด สิบเก้า แบบ อาร์ ที พี ซี อาร์ ครั้งที่ หนึ่ง ผลไม่พบโควิด สิบเก้า กักตัวที่ศูนย์กักตัวชุมชน กลุ่มร่วมงานเลี้ยง สิบ คน ผลตรวจโดย เอ ที เค ติด สอง คน กลุ่มผู้โดยสารรถบขส ยี่สิบหก คน รถสองแถว สี่ คน รวม สามสิบ คน ตรวจหาแบบ เอ ที เค ผลไม่พบ สาม คน อยู่ระหว่างติดตามตัว ยี่สิบเจ็ด คน ผู้สัมผัสเสี่ยงต่ำ ตำบลวัดจันทร์ สิบเก้า คน ตรวจหาด้วย เอ ที เค ผลไม่พบโควิด สิบเก้า การดำเนินการควบคุมเครือข่ายบริการสาธารณสุขอำเภอสทิงพระ เร่งค้นหากลุ่มเสี่ยงเชิงรุกในชุมชนด้วย เอ ที เค หนึ่งร้อยแปด คน ผลไม่พบโควิด สิบเก้า อย่างไรก็ตาม สงขลาสาวติดโอมิครอนนั่งรถทัวร์จากภูเก็ตช่วงปีใหม่ เร่งตรวจกลุ่มเสี่ยง หนึ่งร้อย กว่าคน ติดแล้ว สอง คน ยังตามตัวผู้โดยสารไม่ได้อีก ยี่สิบเจ็ด คน ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามสตรีท ดอท คอม ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ